นี่
พ่อพ่อพ่อ
พอน้องทาซานนี่พอน้องทาซาน
พ่อน้องทาซานนี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนป่าคนป่ามาท้ากันหมดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยวัด มันไปได้เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพอน้องดอกไม้ใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็น
ทาซานพ่อน้องทาซานจำทาซานได้ป่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
คนดูนะพ่อน้อง
ใจเย็น พ่อสักพ่อสัก เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เหมือนเขาจะสู้กันเหรอวะทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาอาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผมก็ทุกคนครับวันนี้นะครับผม ผมกับพี่แฟรงค์จะมาส่งน้องทาซานครับผมทุกคนน้องทาซานเมื่อวานงอแงหนักมากอยากจะกลับบ้านนะเพราะเมื่อวานนะฝนตกหนักมากคนเพราะยังกลับไม่ได้นะ น้องทาซานก็งอแงไม่ไม่เชื่อฟังพี่บ้างนะทุกคนน้องทาซานแบบ เริ่มยังไงแบบงอแงหนักมากทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผม
ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็เรามาส่งน้องทาซานนะน้องวัดเพราะว่าน้องทาซานเนี่ยโอ้โหคืนก่อนก็หนีออกจากบ้าน เมื่อวานเย็นก็งี่เง่าฝนก็ตกหนักอยากจะกลับบ้านวันนี้เออให้ได้ดั่งใจที่น้อง อยากกลับมาบ้านผมเข้าใจว่าน้องคิดถึงพ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับไปส่งกันวัด
ใช่ ทุกคนครับเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
นี่ครับทุกคน
นี่ครับ
น้องทาซานดีใจมากนะ หมาเลยก็ไม่รู้ตัว ทาซาน ดีใจไหมที่ได้กลับมาบ้านอ่ะ ดีใจใช่ไหม ระวังลื่นก่อนระวังลื่น ระวังลื่นนะเดี๋ยวจะเตะ
มีพ่อน้องดอกไม้กับน้องทาซานด้วยนะครับ
จริงๆทุกคนดูดิมัน ทางมันลื่นมันลำบากนะที่ผมไม่อยากจะขี่รถมาไกลแล้วก็มาส่งทาซานทาซานก็กลับมาไม่ถูกอย่างนี้ครับ วันนี้ผมต้องเอามอเตอร์ไซค์มาสองคัน ให้น้องวัดพ่วงมาคันหนึ่ง ไม่งั้นผมพ่วงมาคนเดียวไม่ไหวนะเพราะผมก็ ยังเจ็บ แขนอยู่แล้วที่โดนฉีดยาเมื่อวานนี้ นี่ก็จะเป็นปีนี้หนึ่งนะทุกคนตรงนี้ เพราะว่าพูดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ท้องผมก็
ร้อนมาก
เจ็บอยู่
น้ำขังมาก
มีวันนี้แดดออกดีมาก น้องทาซานก็น่าจะดีใจที่สุดแล้วแหละ ไม่เอากล้วยเขาเราอย่าไปขโมยนะ ใช่ ดูไปด้านไหน ใช่วันนี้น้ำเต็มอ่าง เออวันนี้น้ำเต็มลำธารเพราะว่าฝนตกมาสองสามโอ้ยเราจะข้ามน้ำได้ปะวะ ตายห่าแล้ว
อืม
น้องทาซาน ถ้าข้ามไม่ได้น้องทาซานต้องกลับกับพี่นะ น้องทาซานดูน้ำก่อน จริงๆทุกคนผมบอกแล้วว่า มันไอตรงเนี้ยพอเวลาฝนตกหนักเนี่ย มันจะทำให้น้ำเนี่ยไหลแรงมากแล้วผมอยากจะรู้ว่าวันเนี้ย
ทางมืดมากนะ
จะข้ามน้ำกันได้หรือเปล่าเนี่ย น้องวัดเดินระวังนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่ ฝนน้ำไหลแรงมากนะ
นี่ คนเห็นปะ น้ำไหลโคตรแรงดูดิ
อืม
บอกเลยว่าจะข้ามได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืม
ระวังระวังนะ ครับ ใช่มันพังหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำวันอื่นทางฟาน
นี่ทุกคน นะ เย็นมากทุกคน อืม
เดี๋ยวนี้ทางฟานเขาเรียกคนมารองเท้าแล้วนะทุกคน
ไม่เป็นไรนะ
มันไหลแรงมากแล้ว
อืม
ใช่ก็มาเลย ดูทาซานนี่ ไม่หลอกกันเลย
ผมเนี่ย ไปเลย เดินยากมากทุกคน
และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพ่อน้องทาซานเนี่ยเป็นอยู่ยังไงนะครับตั้งแต่วันที่ลูกเขาหาย
ตอนนี้ก็ถึง ต่างแล้วนะครับ
คือ
ที่น้องทาซานอยู่
ต้นไม้ ไปแล้วไหมซาเจ ทาซานวันนี้พี่ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทาซานชอบไหม
ต้องต้องรอท่อก่อน
พี่ร้องกี่เด็ก
นี่ พอน้องดอกไม้ใช่ใช่
มีร ตี ตีตี
ดูทุกคนนะ
เดินล่นเดินล่น ทาซานนี่เห็นไหมทาซานอยู่ในป่าเนี่ย มันแฉะมากเลยนะทาซานอยู่ได้ไหม ได้ไหม ได้ใช่ป่ะ ถ้าฝนตกทาซานจะทำไงเนี่ยรอบเนี่ย ทาซานมีที่หลบซ่อนดีหรือเปล่า
ต้องขึ้นไปหาพ่อ
อ๋อต้องขึ้นไปหาพ่อ
คนนี้
เดี๋ยวต้องรอก่อน เดี๋ยวพ่อจะมาแล้ว
ต้องรอก่อนเดี๋ยวพ่อจะมารับ
ใช่
แล้วทาซานไม่ได้เจอพ่อต้องเป็นอาทิตย์เนี่ยนะ
เดี๋ยวพ่อก็มาพ่อมาดูทุกวัน
พ่อมาดูทุกวัน
ใช่
โอเค
พ่อเป็นเป็นช่วงตาตา
พ่อเป็นห่วงทาซาน
ใช่
โอเค
ตาตานไม่ได้บอกพ่อด้วย
ทาซานไม่ได้บอกพ่อ
ตาตานไม่สบาย
ใช่ทาซานไม่สบาย
ตาตานต้องไปอยู่บ้านที่แสง
ทาซานก็มาอยู่เนี่ยทาซานอย่าดื้อนะรู้ป่ะ
โอเค
พ่อจะหักขโมยของคือถ้าฝนตกเนี่ยรอบเนี้ยพี่แฟรงค์มาช่วยทาซานไม่ได้นะ เพราะพี่แฟรงค์พูดไว้ก่อนทาซานรู้เปล่าพี่แฟรงค์อาจจะมาหาทาซานอาทิตย์หนึ่งอะแค่หนึ่งครั้งสองครั้งนะ เพราะพี่แฟรงค์ต้องรักษาสุขภาพตัวเองมากๆทีเนี้ย แล้วก็ทาซานที่เข้าใจว่าทาซานอยู่ไม่สนุกอยู่บ้านพี่อะ
ว้าว
ทาซานก็เลยมีอาการงอแงงี่เง่า
อืม
ฮัลโหล
อะไร
อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนนี่
โอ้ยพ่อร้องด้วย พ่อพ่อพ่อ
พอน้องทาซานพอน้องทาซาน
พ่อน้องทาซานด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนป่าคนป่ามาท้ากันหมดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยวัด เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพอน้องดอกไม้ใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็น
พ่อน้องทาซานตามทาซานได้ก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ดูยัง
พ่อพ่อพ่อ ใจเย็นใจเย็นเย็น
ดูยัง
คนดูพอน้อง
ใจเย็น ป้าสักป้าสัก เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ดูยัง
เหมือนเขาจะสู้กันเหรอวะทุกคน
ดูยัง ดูยังหรอว่าดูยัง
เขาจะตีกันก็ไม่ตีแหลกนะทุกคน
ดูยังหรอไม่บ้า
ทาซานก็บอกว่าช่วยน้องทาซาน ทาซานกลับไปห้ามพ่อที่บอกพ่อว่าเขาช่วยเราทาซาน
คนนี้คนนี้คนนี้นกี้
ใช่พี่
นะ
แส
เนี่ย
แสดงว่าเขายังไม่คุ้นชินกับ
อี
พ่อน้องดอกไม้แน่ๆพี่โยมเนี่ย
เนี่ยตะโก เอ้ยว่าพอที่ดูพอที่ตะโก
นี่จับมือคน
ตะโกนี่ก็นี่ก็กูเลย
พวกเดียวกันใช่ใช่พวกเดียวกัน
นี่ก็กู เนี่ยนี่ก็กูเลย นี่ก็กูเลยมั้ง
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เนี่ยไอ้อะไรดูยังรออีกนี่ดูยังตาเบลอคือตาเบลเลยตาเบลอตาเบลอดูยัง
พ่อ
จอ
เออ
ดับเบิลอา
เออเออเออ ขอพ่อไปแล้วเลือดแดงน้องทาซานเนี่ยพ่อ
ใช่พี่
พ่อเหมือนเป็นอะไรอะตรงแดงๆตรงหน้าอกอะ ทาซาน เนี่ย
ไม่
นี่พ่อวันนี้เอาผมเอา เนี่ยจะมาอยู่กับพ่อด้วยนะ
นี่เอาว่าอะไรให้อุ้ยเลยตีก่อนตีอยู่หมอ
Iya.
เออตี
ได้ได้ พ่อบอกมาอยู่ได้นะ
อุ้ยละakuมือดิakuมือ
มีลูกสาวเขาด้วยนะ พ่อ
เว้ยบะฮีอุ้ยแล้วได้ออมีพอที่อุ้ยแล้วเว้ยก็อยากปะ ที่เราเนาะ
Iya.
Ada ni oh mi agak dia dah pui lah. Lu ke yang ke wen
ไม่รู้เขาคุยอะไรกันเนาะ น้องทาซานบอกว่าอะไรอ่ะ
นอนเลย
หืมเดี๋ยว ยายยายจานให้ พี่ยมอยู่ด้วย แล้วก็
อ๋อทาซานและพี่ยมอยู่ด้วย
ลูกพี่ยม
แล้วพ่อน้องทาซานว่าไง
ให้ให้ตู้
แล้วหน้าอกเป็นไรเนี่ยเนี่ย พ่อหน้าอกเป็นไรเนี่ย เนี่ย พ่อทำไมตัวดำเมี่ยมเลยอ่ะ
เพราะ
แสดงว่าพ่อน่าจะหาของป่ามาแน่ๆ
เพราะต้องไปยาชาติต้นขาตัวดำ
อ๋อต้องไปล่าสัตว์ต้องทาตัวดำๆ
ๆใช่
อ๋อไม่ให้สัตว์เห็นเหรอ
ใช่แต่ต้องต้องก้ม
อืม
เนี่ยไหมเราเรื่องต้องพูดเนี่ย อ๋อ
อืม น้องบอกว่าให้พ่อเนี่ยกลับไปรอข้างบนนะ
เลยเขา ถ้าเกิดบุญอุปเดบุญกี่ชั่ววะ ถ้าเกิด
น้องจะกลับไปแล้วเขาเห็น
เนี่ย
น้องทาซานพ่อเห็นแล้ว
ฮะ แล้วกี่วะ
พอน้องบอกว่าเหมือนพ่อพูดว่าอะไรอ่ะ
ให้ พ่อ พ่อพูดว่าเดี๋ยวพ่อขึ้นไปย้อยด้านบนนะแล้วก็ขึ้นตามไปด้วย
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปรอด้านบนเดี๋ยวทาซานกลับไปตามพ่อด้วย
อืม
เอาเอาเอาอี
เป็นอะไร
เอาอี
ก็ผมบอกให้นะน้องทาซานเนี่ยตอนนี้กินข้าวกินอะไรมาเสร็จเลยนะแล้วผมมาส่งกันเก้าโมงนะทุกคน น้องกินข้าวกินอะไรมาเรียบร้อยเลยนะ ก็เหลือแค่น้องเนี่ย ไปหาพ่อน้องอาจจะงงไงทาซาน ทาซานไม่อาบน้ำอาบท่าหน่อยเหรอรู้สึกตัวจะเปื้อนน่ะ
อาน้ำ
ผมไม่ผมไม่อาบน้ำมาทาซานก็ไม่อาบนะ
อาน้ำตอนเที่ยง
อ๋ออาบน้ำตอนเที่ยง
ใช่ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นตอนมืด
อาบน้ำตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นตอนมืดไม่ใช่ไอ้นั้นมัน ไม่ใช่แล้วอันนั้นมันหมายถึงว่ากลางวันมันมีตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็นตอนมืดเนี่ยมันเป็นกลางวัน
ต้องอาต้องอาตอนเที่ยงตอนเย็น
ต้องอาบตอนเที่ยงตอนเย็น
ใช่ ที่แสงบอก
ใช่ บอกพ่อทาซานนะนะ
ฮะ
ว่าพี่เอามาฝากด้วยนะรู้เปล่า
โอเคข้างบนอยู่ใต้
อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
ทาซานมีความสุขไม่ได้กลับมาในป่า
สู้
ความสุขมากๆเลยดิ
แต่แต่ตอนนั้นดูเต้นก่อน
ฮะ
ตาจานชอบเล่นแต่จานไม่ได้เจอนานแล้ว อันนี้
เขาเลย
ต้นไม้ชาจาน
เขาเลยสิ่งที่เขาชอบอ่ะ ทาซานบอกว่าทาซานจะอยู่เล่นต้นไม้ อ่ะทาซานอยากจะเล่นพี่พี่ก็จะถ่ายเดี๋ยวทาซานอยู่เล่นนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่แฟรงก์ก็ต้องกลับแล้วรู้เปล่า
แต่ พี่พี่แชงต้องมานี่นะ
ใช่พี่แฟรงก์ต้องมานี่อยู่แล้ว
พอดอกไม้ก็ต้องอยู่นี่นะ
ใช่
พี่ยม
พี่โยนใช่อยู่กับทาซานนี่แหละ ระวังนะมันลื่นทาซาน
พี่วัดด้วยต้องมาหาเด็กดอยนะ
โอเค
ดูที่ชื่นที่ใจ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะ เอากล้องมาไว้นี่นะ
ต้องมาจากคนละคน
ระวังหล่นกันนะ แต่ว่าเป็นห่วงไม่เป็นห่วงนะทุกคน เพราะว่าถ้าหล่นมาเนี่ยไม่คุ้มเลยดีกว่า
พูดไปพูด ไปพูดไปพูด
แต่เราก็จะห้ามเขาไม่ได้นะชีวิตเขาที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ จะจีบกันทำไมแล้วจะดึงขากันทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ตกกันแล้วคุณจะเล่นตกกันดู ไม่ได้ไม่เป็นป่าเลย ขนาดผมมาช่วงเช้าเนี้ยเก้าโมงเลยเนี่ยยุงในป่ายังเยอะเลยแล้วฝนตกแบบนี้ผมไม่อยากจะนึกเลยนะกลางคืนยุงมันจะเยอะขนาดไหนนะ แต่ในเมื่อสิ่งที่ทาซานเรื่องเนี่ยผมก็ไม่สามารถ บังคับจิตใจอะไรน้องได้นะครับ อันนี้มันเป็น ทาระวังหล่นนะ แน่แน่แน่มีการโหน แรงทาซานน่าจะคิดถึงมากเลยนะ ทาซานเห็นต้นไม้อยู่ ทาซานกิ่งไม้มันลื่นนะระวังนะ
ได้
โดนมันระดับเป็นไม้สูงมาก
มันดูแบบนี้มันสูงมากเลย
พี่แบ๊ก
ครับ
อาจารย์อาจารย์เจอตัวตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
มันมีมันมีเตียง
ทาซานเจออะไรนะ
ตรงตรงตาล่าง
ฮะ
ตรงตาล่างตัว มันเตียงวิ่ง
นกนกมันเป็นนก
ไม่ใช่ตัวใจใจ
ตัวใหญ่
ป้าไก่
สูงยัง
ๆคือตัวอะไรอ่ะ
มัน มันกินได้
กินได้
มันเตียงอี อาจารย์เจอด้วย
เหมือนแบบเสลดมันติดคอ โอ้ยุงก็เยอะ ทาซานเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ได้นะเพราะทาซานเจอพ่อแล้ว ทาซานจะกลับไปอยู่กับพี่แฟรงก์ก็ได้นะ เพราะฝนมันตกมากเลยอ่ะ แล้วดอกไม้มันไหนอ่ะ ฮะดอกไม้โอเค โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ ให้เขาเล่นกับตามป่าแป๊บหนึ่งนะทุกคนให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยหายคิดถึงกันในป่าหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันแล้ว เดี๋ยวผมจะหามุมตั้งกล้องนะ ไม่รู้ว่าผมจะตั้งตรงไหนดีอ่ะ เออไอ้นั่นเอาไว้ปูนเล่นได้
นอนได้
นอนได้ใช่นอนได้
มีคนมาใต้ตาตา
มีคนมาให้ทาทาน
ได้คนตายที
อ๋อคนใจดี
จะบอกว่านอนได้
นอนได้ นู่นละ
คนตายดีเงินพี่แสง
วันเลยวันเราจะตั้งกล้องกันตรงไหนดีวะน้อง
ตรงข้างหน้านี่เชื่อมั้ง
ตรงนี้ไหมเพราะว่ายุง
ได้พี่
พี่แจ๊ผมยืมเอาจมูกมาที่บ้านพี่แสง
โคตร หรือมาสมุดมาที่บ้านพี่แฟง
ใช่
ไม่ต้องห่วงทาซานสมุดอ่ะเดี๋ยวพี่แฟงเอามาให้นะ
เยอะ
โอเค
ตั้งกล้อง เรานั่งคุยกันสนทนากันก่อน พ่อเขาแล้วก็ ผมก็จะต้องไปทำธุระ บ้านแล้วก็ไปคุยกัน ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ให้เขาเล่นกันอะไรกัน นะครับ
น้องทาซานคุยอะไรกันอ่ะ
ฮะ
คุยอะไรกัน
อะไรเดอะไร เรียกว่าบ้านเนี่ยได้กันเลยที่เป็น ที่เป็นอัน
โอ้โหอยู่บอกปะนะ
นี่อันนี้คือแต่ว่าว่า อ้าวไปอยู่ที่นู่นเราจะสามอย่างนั้น ให้ทาสาร ที่ที่งานเต้น ที่แกว่งได้
แกว่งได้
ใช่
อ๋อน้องทาซานจะสร้างเปกันเหรอ
ใช่
ทุกคนที่พวกเราเงียบกันนี่ไม่ใช่นะยุงกัดนะทุกคน โอ้โหยุงกัดเยอะมากน้องทาซานกับ พ่อน้องดอกไม้นี่ไม่โดนยุงกัดเลยเหลือเชื่อ สงสัยผมคงยังไม่ชินอ่ะ
นี่มา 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 นี่
ทาซานชอบไหมกลับมาในป่าเนี่ย
ก็
ชอบ เดี๋ยววันหลังพี่แฟรงค์เนี่ยอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆนะทาซานเข้าใจไหม
โอเค
แต่ถ้าพี่แฟรงค์มาพี่แฟรงค์จะซื้อของมาฝากทาซานรู้ป่ะ ได้ในกี่เท่าขึ้นหรือป่ะ
แต่แต่แต่ยังไงอาจารย์ขึ้นขึ้นไปหาพ่อนะ
อะไรนะ
อาจารย์จะขึ้นไปหาพ่อ
อ๋อทาซานจะขึ้นไปหาพ่อแล้วเหรอ
จะขึ้นไปดู
อ๋อจะไปหาพ่อจะขึ้นไปดูพ่อ
แล้ว ไป
ดูแลพี่โยมด้วยนะ
โอเค
ไหนก่อนจากกันทำไมทาซาน
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคมาก่อนก่อนเร็ว
โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
วันนี้นะ
โอเค
โอเคพี่วัดมาพี่วัด
บ๊ายบาย ใจ
มาเร็ว พ่อไปด้วยนะ มาเดี๋ยวเจอกันนะพ่อนะ โอเค เดี๋ยวทาซานพี่จะมาหาบ่อยๆรู้เปล่า
โอเคตาจารย์จะพาพี่ยงไปอยู่บ้าน
โอเค
ตาจารย์
พี่แฟรงก์ก็มาส่งได้เท่านี้รู้เปล่าทาซาน
โอเค
ดูแลกันด้วยนะ
โอเค
พี่แฟรงก์จะพยายามมาบ่อยๆ
เนี่ย น้องทาซานขึ้นไปแล้วนะ
เขาชอบอยู่ในป่านะทุกคนเราก็บังคับจิตใจเขาไม่ได้นะพอเขาไปอยู่ในบ้านเราเขาก็งี่เง่าอะไรแบบเนี้ย นะครับทุกคน
นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลากลับก่อนนะ
เขาน่าจะมีความสุขกันในป่า
ใช่
ผมเองก็มีความสุขที่ได้มาส่งน้องวัดเราก็คงต้องกลับไปน้อง
ใช่
ก็ทุกคนครับถ้าอย่างไรพวกเราก็ต้องขออนุญาต
นะครับผมก็
เดินทางกลับไปบ้านก่อนนะเพราะว่า
ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ
วันนี้เนี่ยเป็นที่มาส่งน้องทาซานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็ส่งน้องสาวนะครับผม
พรุ่งนี้เราก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็สำหรับ ก็ ผมก็ต้องเดินทางกลับกับพี่แฟนทุกคนส่วนว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ขอตัวลากลับก่อนครับ